เลขดับบนทุกหลักงวดนี้ 17 มกราคม 2565 คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับวันนี้งวดประจำวันที่ 17 นะครับมกราคม 2565 นะครับ ใบแรกนะครับเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดนนซีนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก 9 นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก 068 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดนนซีนะครับให้ดับบนทุกหลักนะครับวันนี้ให้ดับบน0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน0ของแอดนนซีนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับ10หน่วยบนของบาย PP งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับ10หน่วยบน4นะครับดับผ่านนะครับ หวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก68ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอดบาย PP นะครับให้ดับ10หน่วยบนงวดนี้ให้ดับ0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับ10หน่วยบน0ของบาย PP มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์นิธินะครับ ให้ดับบนทุกหลัก6นะครับหลุดนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์นิธินะครับให้ดับบนทุกหลัก1นะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน1ของอาจารย์นิธินะครับณเมืองย่า มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของผังเลข งวดที่แล้วนะครับผังเลขให้ดับบนทุกหลัก8นะครับหลุดนะครับ หวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้ผังเลขให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน2ของผังเลขนะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดใบหนาด งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก5นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดใบหนาดนะครับให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน2ของแอดใบหนาดนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของเรียกฉันว่านางพญา งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก6หลุดนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้ เรียกฉันว่านางพญานะครับให้ดับบนทุกหลัก2นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน2ของเรียกฉันว่านางพญา มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดชนะพล งวดที่แล้วนะครับแอดชนะพลให้ดับบนทุกหลัก1ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดชนะพลนะครับให้ดับบนทุกหลัก3นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน3ของแอดชนะพลนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดสายลมเหนือนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก2ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอดสายลมเหนือนะครับให้ดับบนทุกหลัก4นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน4นะครับของแอดสายลมเหนือ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดเก้ งวดที่แล้วนะครับแอดเก้ให้ดับบนทุกหลัก2นะครับดับผ่านนะครับ หวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดเก้นะครับให้ดับบนทุกหลัก5นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน5นะครับของแอดเก้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดเบียร์ งวดที่แล้วนะครับแอดเบียร์ให้ดับบนทุกหลัก9นะครับดับผ่านนะครับ หวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดเบียร์นะครับให้ดับขาดบนนะครับวันนี้ให้ดับบน5เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน5นะครับของแอดเบียร์นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดเอมมี่นะครับงวดที่แล้วนะครับแอดเอมมี่ให้ดับบน5นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดเอมมี่นะครับให้ดับบน5นะครับ ดับ5เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน5ของแอดเอมมี่นะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์ญาธิป VIP งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ญาธิปให้ดับบนทุกหลัก8หลุดนะครับงวดที่แล้วหวยออกบน068ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ญาธิป ให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน6เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน6ของอาจารย์ญาธิป มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของนกแก้วนะครับ งวดนี้นะครับจานให้ดับบนทุกหลัก6นะครับของนกแก้วงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน6ของนกแก้วนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์เวียงพิง งวดที่แล้วอาจารย์เวียงพิงให้ดับบนทุกหลัก3นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์เวียงพิงนะครับให้ดับ110หน่วยบนงวดนี้ ให้ดับบน7นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับบน7ของอาจารย์เวียงพิงนะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของเจ้าสัวพันล้าน VIP หรือจารย์พอยลี่นะครับงวดที่แล้วนะครับ จารย์พอยลี่นะครับให้ดับบนทุกหลัก0นะครับหลุดนะครับ หวยออกบนงวดที่แล้วออก068ตามกันต่อนะครับวันนี้ จารย์พอยลี่นะครับให้ดับบนทุกหลัก8นะครับวันนี้ ไม่มี8มาหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยบนนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับ10หน่วยบน ของใบไผ่สีทอง งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับ10หน่วยบน7ดับผ่านนะครับหวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก68ตามกันต่อนะครับวันนี้ จานให้ดับ10หน่วยบน9นะครับของใบไผ่สีทองนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูแนวทางเลขดับ3ตัวบนนะครับของอาจารย์นิธินะครับหน้าเมืองย่า งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน068อาจารย์ก็ให้ดับ3ตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับ3ตัวบนมานะครับวันนี้068 164 270 397 426 568 614 775 842 926 018 119 220 342 476 513 664 720 892แล้วก็971นะครับจานให้ดับ3ตัวบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับ3ตัวบนของอาจารย์นิธินะครับณเมืองย่า มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับ3ตัวบนนะครับของอาจารย์สายลมเหนือนะครับงวดที่แล้วนะครับหวยออก3ตัวบนหวยออก068อาจารย์ก็ให้ดับ3ตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับ3ตัวบนมา0 4 7 1 4 7 2 4 7 3 4 7 4 4 7 5 4 7 6 4 7 7 4 7 8 4 7แล้วก็9 4 7นะครับอาจารย์ให้ดับ3ตัวบนนะครับวันนี้ ของแอดสายลมเหนือนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ